มีใครที่จะใช้เชือกเทียนไหมคะ อันนี้เป็นเชือกเทียนขนาดประมาณน่าจะ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เอ้ย น่าจะหนึ่ง หนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ ไม่แน่ใจ เชือกเทียนอันนี้มันจะแพ็คไว้แล้วนะคะ แพ็คละ สิบ เมตร ใครที่อยากได้นะ แอดไลน์ เจ เอ ไอ จุด ดี เอส สี่ จริงๆแล้วอยากจะแบ่งให้หลายๆคนแต่ของมันมี ประมาณเท่านี้ แล้วก็อยู่ในกล่องอีกเพียบเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ แล้วก็อยากได้แล้วเอาไปใช้งานน่ะ ใจจะแพ็คส่งให้ คนละ สิบ แพ็คนะคะ หนึ่งแพ็คเนี่ยมันมี หนึ่งห่อแบบเนี้ย จะยาวประมาณ สิบ เมตร จริงๆแล้วเกิน สิบ เมตรนะคะ จะมีค่าขนส่งด้วยเนาะ แต่ถ้าใครที่อยู่เชียงใหม่ก็นัดรับได้นะคะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัด ต้องส่งไปรษณีย์ จะมีค่าส่งด้วยนะคะ ค่าส่งเป็น กี่บาทเดียห้าสิบ บาท ถ้าใครสนใจแล้วก็อยากได้นะคะ จ่ายแค่ค่าส่ง ห้าสิบ บาท แล้วคุณจะได้เชือกเทียน แพ็คละ สิบ เมตร สิบ ชิ้น สิบ ห่อเนี่ยนะคะ จะมีสี น้ำตาลเข้ม อันนี้น้ำตาลเข้ม สีครีม สีฟ้า สีขาว เราจะคละไปให้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าใครอยากได้หนักไปทางสีไหนก็ inbox มานะคะ